จำได้ไหมคะว่าซีเคยรีวิว vivo X หกสิบ Pro ที่ถ่ายรูป Portrait ดีมาก ถ่ายแบบหูยฉากหลังละลายดีสุดๆนะคะอันนั้นนะเพราะว่าเขามีการร่วมมือกับผู้ผลิตเลนส์กล้องชื่อดังอย่าง ZEISS ซึ่งตอนนี้เติบโตมาในรุ่นใหม่นี้ vivo ก็มีการจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีก สายถ่ายรูปนี่บอกได้เลย ต้องลองจับตัวนี้สำหรับ vivo X เจ็ดสิบ Series 5G ค่ะ พอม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 สีวาวมากๆค่ะรอบนี้สำหรับ vivo X เจ็ดสิบ Pro ห้า จี ตัวนี้เพราะนอกจากจะ co-engineer ร่วมกันกับ ZEISS ยังมีการนำเทคโนโลยีการผลิตเลนส์กล้องถ่ายภาพมืออาชีพมาใช้ด้วย เทคโนโลยีนี้มีชื่อว่า ZEISS T-Star Coating นี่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 สังเกตได้จากสัญลักษณ์ตัว T ตรงนี้สีแดงๆ เห็นไหมคะ ที่อยู่บนกล่องแล้วก็ที่อยู่บนตัวเลนส์ของเขาด้วยพูดง่ายๆจะงงว่า ZEISS T-Star Coating คืออะไร มันก็คือเทคโนโลยีในการเคลือบหน้าเลนส์แบบเฉพาะของทาง ZEISS เขาค่ะ ตัวนี้จะช่วยปรับปรุงคุณภาพของการถ่ายภาพของคุณให้ดียิ่งขึ้น ค่าสีที่คุณแชะออกมาได้จะมีความแม่นยำแล้วก็ได้สีที่ค่อนข้างสดใสมากขึ้นด้วย โห ที่สำคัญนะ ลดการเกิด ghosting หรือว่า stray light คือแสงสะท้อนเลนส์กล้องในเวลาตอนเราถ่ายกลางคืนก็ได้ พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาว่าซีโม เดี๋ยวซีขึ้นรูปให้ดูว่าที่ซีไปกดถ่ายมามันเป็นยังไงบ้าง vivo X เจ็ดสิบ Pro ห้า จี ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวเห็นไหมจ๊ะ เป็นกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล Telephoto ก็มา สิบสอง ล้านพิกเซล แบบซูม Optical สอง เท่า Telephoto Lens Periscope แปด ล้านพิกเซล ซูม Optical ได้ ห้า เท่าค่ะ กล้องหลักตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี มาพร้อมกับ Gimbal Stabilization สามจุดศูนย์ ของ vivo ซึ่งทำให้การถ่ายภาพกลางคืนแล้วเนี่ย มือไม่ต้องนิ่งเป็นหินขนาดแบบตั้งไว้แบบนี้ ก็ถ่ายภาพได้สวยค่ะ ซึ่งถ้าเราใช้งานโหมดกลางคืนจะเห็นภาพได้แบบเรียลไทม์เลยด้วย แต่ใครไม่เข้าใจนะ นึกภาพตามซี ปกติเวลาที่เราใช้มือถือรุ่นอื่นถ่ายภาพโหมดกลางคืน ภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้มันจะแบบมืดๆ สว่างเล็กน้อย มี noise หน่อยๆ ต้องกดถ่ายไปดูรูปถึงจะชัดใช่ปะแต่ในรุ่นนี้ค่ะสำหรับ vivo X เจ็ดสิบ Pro ห้า จี เนี่ย ภาพที่คุณเห็นกับภาพที่ได้เป๊ะๆเลยอะนอกจากที่จะช่วยถ่ายภาพตอนกลางคืนได้ดีแล้วนะ ยังช่วยในการถ่ายวิดีโอให้นิ่งมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเราเปิดโหมดที่ชื่อว่า Ultra Stable Video นิ่งไปอีก เพราะเป็นการใช้ โอ ไอ เอส กับ อี ไอ เอส เรื่องกันสั่นต้องยกนิ้วให้เขาเลยค่ะ กลางคืนก็ดีก็ทำได้ดีเลย เพราะการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยของเขาทำให้วิดีโอที่ได้เนี่ยดูแล้วเนี่ยสว่างมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นสำหรับสายของคนที่ทำคอนเทนต์ต่างๆ บางทีต้องออกไปข้างนอก อยากเก็บวิดีโอตอนกลางคืน ไม่อยากพกไฟแบบติดตัวไปด้วย อยากให้มันได้ความรู้สึกแบบกลางคืนที่สวยๆ จัดปะ อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันทำได้ดีเหมือนเดิม แต่มันมีสไตล์ต่างๆ ให้เลือกเยอะขึ้นเพียบเลยนี่นี่นี่มีหลากหลายแบบมากที่ซีชอบคือ ZEISS Biotar ที่หน้าชัดหลังละลายเนียนมากอ่านี่เลย ไม่อยากเชื่อเลยว่ากล้องมือถือไปได้ไกลขนาดนี้แล้วค่ะ สไตล์อื่นก็ดี เดี๋ยวเอางี้ไปดูรูปกันไว้อ้าปากอะ อ้าปากอะ โอ้ยพึงพอใจมาก เอางี้ใครที่ชอบวิดีโอออกแนวภาพยนตร์หน่อยๆ เขามีโหมดที่ชื่อว่า Pro Cinematic Mode มาให้ด้วย ซึ่งวิดีโอที่ได้ก็จะมีอัตราส่วนแบบเดียวกันกับในภาพยนตร์เลย และก็ยังมีลูกเล่นและฟังก์ชันที่ให้มาอีกเพียบเลย ลองไปเล่นกันดูได้ เยี่ยมเลยอะ
วิดีโอความงาม
วิดีโอความงาม โอ้โห
ค่ะ
ไม่ใช่สีจริงเลย
ไม่ต้องแต่งหน้า แก้มชมพู ปากแดง
ซื้อมือถือแล้วก็ประหยัดค่าเครื่องสำอาง โอ้โห ขาวเนียนใส อ่ะมากล้องหน้าบ้างดีกว่าไว้ใจเขาได้ค่ะสำหรับ vivo เพราะกล้องหน้าเขา สามสิบสอง ล้านพิกเซล เป็นแบบเจาะรูตรงกลางจอเล็กๆ ไม่เกะกะสายตาค่ะ ภาพที่ได้ดูแล้วมันจะไม่ตาเขๆไปข้างนี้ค่ะดูนะ เซ คนมันสวยอะค่ะ ฟิลเลอร์ไม่ต้อง ฟิลเตอร์ก็พอ อ่ะอ่ะอ่ะเรื่องกล้องจบไปแล้วนะคะ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ต่อมาอยากพามาดูเรื่องอื่นบ้าง อย่างเช่นเรื่องของการถ่ายภาพดีวิดีโอดี จอไง จอก็ต้องดีด้วยตัวจอเขาเป็น AMOLED หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ด้วย ค่า refresh rate เหรอคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จัดไปค่ะ เป็นจอแบบโค้งรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ High Res Certification ก็ตอบโจทย์คนยุคสมัยนี้ค่ะ เสียงดี ดูหนัง ดูซีรีส์ ความละเอียดสูงที่สุด ส่วนในเรื่องความบางความเบาค่ะ ยกให้ vivo เขาเถอะค่ะ นี่ค่ะ นึกว่าแฮม <laughs> กลัวหลุดมือมากค่ะ ตัวเครื่องมีหน้าจอขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็บางมากๆอ่ นี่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 สีที่ซีถืออยู่นี้ ชื่อสีว่า Aurora Dawn สีนี้มีความหนาเพียงแค่ แปดจุดศูนย์แปด มิลลิเมตรเท่านั้น น้ำหนักก็คือเบาค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม สีสวยด้วย นี่โหลสวยจังเลยค่ะ และก็ยังมีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่ซีก็ชอบเหมือนกัน ชื่อว่า Cosmic Black ค่ะ หนา เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม แต่ละสีมีความหนาไม่เท่ากัน พูดถึงด้านประสิทธิภาพในการใช้ชิปตัวประมวลผลบ้างดีกว่า เพราะว่าสายสเปคทุกคนก็คงอยากฟังเนาะ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ vivo ห้า จี Platform รองรับ ห้า จี ต้องยอมรับว่าเป็นชิปที่ดี ประหยัดพลังงาน เป็นชิประดับท็อปของ MediaTek ด้วย ใช้งานทั่วๆไปในการเล่นเกมก็หายห่วงค่ะ ใครสายนับแรมท่องแรมทั้งหลาย แรมตัวนี้ให้มา สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าใครรู้ว่าแรม สิบสอง กิก อืม ไม่พออ่ะอยากได้เพิ่มอ่ะ เขาก็มี extended RAM มาให้ด้วย ก็คือคุณน่ะสามารถเลือกเพิ่มแรมเข้าไปได้อีก สี่ กิกค่ะ โดยจะไปดึงความจุจากตัวรอมมาใช้นั่นเองนะคะ บางขนาดนี้แบตเตอรี่เท่าไหร่เนี่ย สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ ชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์ค่ะ ระบบปฏิบัติการของเขาพามพามเป็น Android สิบเอ็ด นะคะ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสอง ค่ะ vivo x เจ็ดสิบ Pro ห้า จี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และ vivo x เจ็ดสิบ ห้า จี ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถามจริงว่าใครเหมาะกับอันไหน ส่วนตัวซีจะแนะนำว่าสเปคเหมือนแล้วก็ใกล้เคียงกันมาก เอาเรื่องกล้องเป็นตัวตั้งกันเลยดีกว่า ถ้าคุณชอบถ่ายภาพเก็บไฟล์อักๆเยอะๆ ซีขอเชียร์ vivo x เจ็ดสิบ pro ห้า จี ค่ะ แต่ถ้าคุณงบแบบน้อยลงนิดนึง อยากให้ใช้แบบกล้องดีๆ ก็โอเคนะ vivo x เจ็ดสิบ ห้า จี ไม่ขี้เหร่เลยค่ะ แฟนๆ สายถ่ายภาพต้องร้องกรี๊ดแน่ๆนะคะสำหรับหัวใจสำคัญของมันก็คือตัวเลนส์ ZEISS T-Star Coating ใน vivo x เจ็ดสิบ pro ห้า จี ซีว่าดีถ่ายดีจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซีกับทีมงานทำรีวิวดีๆแบบนี้ออกมาด้วยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ไปถ่ายรูปต่อดีกว่า